สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันลอยกระทงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปลอยกระทงไปลอยแหละไปลอยแล้วแล้วก็รีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่าอยากมาอยู่ที่บ้าน อยากมาอยู่ที่บ้านเพราะว่าอยากแกะกล่องพัสดุนะครับ เพราะว่ากล่องพัสดุมาถึง2วันแล้วไม่ได้แกะก็กะว่าจะมาแกะพร้อมคนดูทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วมาลุ้นกันนะหลายคนชอบนะครับคลิปแกะกล่องว่าวันนี้ป๊อกจะสั่งอะไรมาเลี้ยงนะครับ นะก็เป็นกระบองเพชรแหละแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวแกะเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้แกะ2วันเลย <laughs> ไม้มาถึงตั้ง2วันแล้วไม่ได้แกะเพราะว่าหลายๆอย่างต้องไปหาหมอด้วย แล้วก็ ยังไม่อยากแกะถ้าเกิดยังไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะไม่เป็นไรมั้งน่าจะไม่เน่า เพราะว่ามันค่อนข้างน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ ห่อหนังสือพิมพ์มาโอเคอยู่นะครับ ได้มาในกล่องนี้นะครับ3ต้นนะครับแต่เดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่าเป็นอะไรนะครับมันน่ารักนะครับ อยู่ๆก็ไปหลงเสน่ห์มันเฉยเลยแล้วก็ คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่มีแต่แบบอาจจะแบบเปิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรเปิดใจรับสายพันธุ์ใหม่ๆบ้างนะครับนะลองดูแป๊บนึง เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับต้นแรก วิห่อมันดีมากอ่ะ อันนี้คือเอามาเก็บนะครับไม่ได้ขาย ชอบส่วนตัว <laughs> อยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละเห็นว่ามันรวมกันเยอะๆแล้วมันก็น่ารักดี เดี๋ยวมาดูกัน หลายๆคนคงคิดว่ามันเป็นแมมใช่ไหม <laughs> มีหนามออกมาแล้วนะครับโดนมือนิดหน่อยละ ขออนุญาตจับรากนะ จับเบาๆนะคะไม่ได้จับแรง กลัวหนามมันตำมือ นี่ มันคือ น้องเมโล มันคือเมโลแคระนะครับเมโลแคระ คือที่เอามาเพราะมันน่ารักพอไปเห็นของจริงแล้วมันเป็นแบบ เหมือนมันมีแบบเซฟาเรียมอะครับตรงนี้ที่เขาเรียกว่ามันเป็นเซฟาเรียมอะมันเหมือน fur อะครับเป็นขนนุ่มๆแล้วก็มีดอกติดฝักเองอะไรเงี้ย แล้วก็ต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีเซฟาเรียมแล้วน่ารักดีเนี่ย เนาะ ก็เลยเอามาเลี้ยงแต่จริงๆมันมีหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ได้หลายๆสายพันธุ์แต่อันนี้ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับได้มาทั้งหมด3ต้นนะครับเดี๋ยวอาจจะหามาอีก ถ้าติดฝักก็อาจจะเอาเพาะนะครับหรือไม่ก็อาจจะเอามาแบ่ง นี่ประมาณนี้ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับน่ารักดีก็ถ้าเทียบกับคนก็เหมือนคนแล้วก็มีขนนกห้อยตรงคอก็คือเฟอร์ เหมือน <coughs> หางเครื่องอะ <coughs> หางเครื่องแดนเซอร์อะ <coughs> ที่มีขนนกห้อยคอเวลาเต้นอะไรเงี้ยประมาณนี้ <coughs> เขามีพ็อปเยอะดิเดี๋ยวไปแกะอีกต้นนึงนะครับ อันนี้ตั้งพักไว้ก่อนเดี๋ยวก็ค่อยปลูก อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ หวังว่าคงไม่ได้แบบวางระเบิดใครใช่ไหม ว่าแบบมันจะมีบางคนเนี่ยที่แบบว่า พอเห็นว่าเราชอบอะไรอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนขี้อวดอ่ะ <laughs> เห็นเขามีก็อยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ก็มันไม่ได้ห้ามนะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับมันเป็นของที่มันแบบใครจะมีก็ได้ใครจะครอบครองก็ได้มันไม่ได้แบบจำกัดว่าคนนั้นห้ามมีอันนี้คนนี้ห้ามมีอันนั้นนะครับสามารถไปหามาซื้อมาเก็บมาเลี้ยงได้นะครับ ส่วนใครที่มีถ้าจะแบ่งขายก็ติดต่อมาได้เลยนะครับรับซื้อนะครับตัวนี้นะตอนนี้ชอบมาก นี่นะครับเมโลแคระ มันมีเฟอร์มันน่ารักดี รอเฟอร์มันใหญ่กว่านี้นะ มันจะมีหลายแบบมากอะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเอาแบบง่ายๆไปก่อนเนาะ ต้นที่สองเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแต่งรากแล้วก็ปลูกในอีกคลิปหนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ทิชชู่เยอะมากหอมมาดีมาก เดี๋ยวมีอีกกล่องนึงนะครับ แต่ว่าอีกกล่องนึงอะ น่าจะเซอร์ไพรส์หนักกว่านี้ <laughs> ขู่นี่คือการขู่ เป็นไงบ้างครับใครไปลอยกระทงที่ไหนที่สุราษฎร์ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับพายุเข้า ก็งานลอยกระทงมันก็จะกร่อยๆไปนิดนึง แต่ก็ปีนี้ได้ลอยนะครับเพราะว่าอยากลอยอยากสะเดาะเคราะห์ต่างๆเนาะ ปีนี้ป่วยด้วยก็ว่าอยากทำบุญเยอะๆขอพรอะไรได้ก็จะขอนะครับ ยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่อีกต้นนึง ใจช่วยเยอะมากเอาไว้ใช้ต่อ นี่ ต้นหนูอันนี้ก็เฟอร์คือดอกมันเป็นสีชมพูนะครับใครที่ไม่เคยเห็นแต่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเฮ้ยมันมีฝักทุกคน นี่ฝักมันมาแล้ว ฝักมันกำลังจะโผล่ครับไม่เห็นฝักไหมครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆไว้กล้องนอนคือไม่ชัดเลย มันมีฝักกำลังโผล่ขึ้นมานะครับนั่นนะครับนั่นแหละที่มันเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยคือมันจะมีฝักโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาเมล็ดมาแบ่งเพาะขายเนาะ มีฝักเดี๋ยวเราค่อยเก็บดีกว่าเดี๋ยวเราต้องรีบปลูกโอ๊ยเจ็บ เฮ้ยมันมีฝักดีใจจังมีฝักติดมาด้วย ไปเดี๋ยวเราไปแกะอีกกล่องนึงนะครับ อีกกล่องนึงเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆบอกเลย อันนี้นะครับอีกกล่องนึงเป็นกล่องใหญ่มาก นี่ กล่องใหญ่เลย ขออนุญาตปรับกล้อง <laughs> ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันใหญ่อ่ะ โอเคมาแกะเลยนะครับนี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะ แต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับกล่องนี้เพราะมันพิเศษอันนี้คือสั่งมาจากญี่ปุ่นครับ แต่ว่ามาถึงไทยก็ให้พี่ที่ไทยรับต่อแล้วก็ส่งมาให้อีกทีนะครับ ค่ะ กล่องนี้หลายหมื่นบอกเลย หลายหมื่นเลยเนี่ย มันคือกางเกงทหาร <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอ้โห กระสอบมาหมด นี่คือกระสอบที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย เห็นไหม ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เห็นปะ เนี่ยคือกระสอบ ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนวะ <laughs> ญี่ปุ่น น่าจะญี่ปุ่นแหละ เอ๊ะ หรือว่าจีนเนาะ เจอจีนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ภาษาไหนก็มาเถอะ เดี๋ยวนะครับ ขอเคลียร์สัมภาระก่อน ชะเง้อดู มันก็มีไม่เยอะหรอก แต่มันก็ หลายกระตังอยู่ หลายกระตังอยู่ หลายกระตังอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเก็บ มาให้ดูทีละต้น เอาไหนก่อนดี เอาแบบ โอ๊ย <laughs> เลือกไม่ถูก ไม่รู้จะแกะจากอันไหนก่อนดี เอาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ชอบมาก ทุกคนคงไม่รู้หรอกว่า อารมณ์ในการแกะกล่องอ่ะ มันวิเศษแค่ไหน แล้วมันมีความสุขมากแค่ไหนนะครับ มันจะแบบมีความ โอ๊ยฟินอะ <laughs> อิจฉาเซ่ บ่นเยอะไปละ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นอะไร เขาก็ห่อมาดีนะครับเนี่ย เห็นขาวๆไหมครับ ดีงาม บอกเลย มันคือ ถ้าให้ดูอย่างเงี้ย คงจะดูไม่ออกว่ามันคือต้นอะไร หลายๆคนอาจจะงงว่า มันคือ candida หรือเลนต้า หรือ ลูกกอล์ฟ คือรากดีมากทุกคน นี่ดูราก ให้ดูราก รากดีมาก แต่ว่าแห้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันว่าเราต้องทำยังไงนะครับ ในการ ปลูกในวันถัดไปนะครับ ไม้ที่มันเพิ่งมาแบบนี้ แล้วรากมันเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาสอน <coughs> อันนี้นะครับ เป็นลูกกอล์ฟ หลายๆคนคงงงนี่ ทำไมลูกกอล์ฟเป็นฟอร์มขนาดนี้ แล้วก็สวยขนาดนี้ เป็นลูกกอล์ฟที่สวยมาก ขาวมาก แล้วก็แบบกลมมาก นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูกับแสงไฟ เห็นไหม สวยเนาะ ขนลุก คือโคนนี้ที่เอามา เพราะว่ามันหายาก แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะทน มันไม่ค่อยเน่า ลูกก๊อฟยักษ์โคนเนี้ย มันไม่ค่อยเน่าครับ มันเป็นก๊อฟที่แบบขนแข็งๆอะครับ แต่มันไม่ได้แข็งมาก ถึงกับ ไม่ได้แข็งไม่ได้นิ่ม แต่คือมันเป็นแบบกลางๆดีกว่า เนี่ย มันเป็นก๊อฟที่ไม่ค่อยเน่าต่อสภาพอากาศเท่าไหร่ ซึ่งป๊อกเคยมีอยู่แล้วกอหนึ่ง นี่ก็คือต้นนี้ นี่นะครับ อันนี้คือต้นนี้ เหมือนกันเลย เห็นไหม เหมือนกันเลย แต่อันนี้เลิศกว่า ใหญ่กว่า ภาษาใต้เขาเรียกได้แรงออกกัน นี่แหละ แบบนี้เลย เราก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งกอนะครับ เดี๋ยวจะมาเป็นเพื่อนต้นนี้นะครับ ยังไม่ได้แบบแบ่งหน่อขายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสียดายไม่อยากไปเด็ดมันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยปลูก อันนี้คือปลูกมาได้ประมาณ เกือบปีแล้วแหละ จะเป็นปีแล้วมั้ย ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ เกือบปีแล้วแหละ เนี่ยแข็งแรงมากไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวไปดูอีกนะครับมีอีกมีอีกมีอีกมีมาอวดอีก มีก๊อฟรู้สึกว่าจะมีอีกกอหนึ่งอะได้มา2กอ อยากขยายแต่ทำใจแบ่งหน่อไม่ลงอะครับมันสวยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากอันนี้เท่าไหร่ นี่อะไรวะขอแง้มก่อน ถ้าเป็นขออนุญาตแง้มให้ดู <laughs> อ๋ออันนี้เดี๋ยวค่อยดู เอานี้ก่อน อันนี้ก็น่าจะก๊อปเหมือนกัน มีแค่4ต้น ที่ได้มารอบนี้นะครับแต่ได้ก๊อปมา2ที่เหลือเป็นอะไรเดี๋ยวไม่บอกแค่ดูกันนะครับ มีความสุข <laughs> นี่เห็นขนขาวๆมาแล้วไหมเฮ้ยคือกอใหญ่ทั้งคู่นะเนี่ย คือโคนนี้มันหายากจริงๆบ้านเรา ไม่มีอ่ะไม่ค่อยมีจริงๆลองไปหาดูแล้วมันไม่ค่อยมีจริงๆครับ ก็เลยว่าจะเอามาเก็บเผื่อวันนึงแบบได้เด็ดหน่อมาขยายเยอะๆเนาะจะได้มี โอ้ย ความแกะไม่ได้เรียบร้อยอะไรเลย <laughs> เฮ้ยนี่ก็ใหญ่ ขาวโบ๊ะใหญ่ ขอดูร่างหน่อย อ๋อ คือเข้าใจละ เมื่อก่อนอะที่เคยซื้อต้นนั้นมาต้นแรกอะต้นเมื่อกี้ที่อยู่ข้างๆกันอะ ว่าสงสัยว่ามันคือไม้ที่แบบกราฟเสร็จแล้วก็หักลงมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือเพิ่งรู้ว่าไอ้ก๊อปตัวนี้มันมีโขดนะครับมันมีโขดลงมา นี่ เขาอาจจะกราฟก็ได้เนาะแล้วก็เอาลงมาล่อราก แต่ว่าเขาทำดีอยู่ แต่หัวใหญ่นะก๊อปยักษ์ หัวใหญ่มากนี่เดี๋ยววัดขนาดหัวให้ดูนะครับว่ากี่เซน หัวตรงนี้อุ้ย ขนาดหัวนะครับหัวตรงกลางนะครับ หัวตรงกลาง7 เซนนะทุกคน7 เซนคือใหญ่นะ2 กอ 2 กอคาโบะคาโบะ เดี๋ยวค่อยปลูกให้ดูนะครับ ดูขน เดี๋ยวแกะต่อแกะต่อ อันนี้คือบอกก่อนว่า มันคือ ซุปเปอร์บาร์ แต่ว่า ทำไมถึงต้องยอมซื้อซุปเปอร์บาร์อีกเพราะทางนี้ก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันคือซุปเปอร์บาร์อีกโคลนหนึ่งครับเป็นซุปเปอร์บาร์โคลนเขาเรียก number one นะครับ number one ก็คือแบบขนาดหัวมันจะเป็นหัวที่ใหญ่ใหญ่ได้ถึง20 เซนติเมตร หัวเดียวนะใหญ่ได้ถึง20 เซนติเมตรเป็นซุปเปอร์บาร์แบบ เขาเรียก number one แบบนั้นแหละใครไม่มีก็ลองไปหาดูนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างหายากนิดนึงอะบ้านเรา เพราะก็เพิ่งเอามาลองนะครับอยากเอามาลองว่าครั้งแรกมันจะสวยแค่ไหน นี่ อันนี้คือหัวเล็กสุดนะครับที่ได้มา แต่เขาเรียกว่า number one นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวนี้ ถ้าหวีขนน่าจะออกมาเยอะมากเลย เนี่ย แต่ความขนมันไม่เหมือนกับซุปเปอร์บาร์ทั่วไปนะ คือหัวเดี่ยวๆอ่ะ คือตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีหน่อ แต่ว่ามันจะเป็นหัวเดี่ยวๆใหญ่ๆเลย ซึ่งมันจะมีขนาดได้ใหญ่มากที่สุดนะ เท่าที่เคยเห็นนะครับ 20 เซนต่อ1หัว เดี๋ยวลองวัดดูนะ 20 เซนมันได้แค่ไหน โอ้ 20 เซนใหญ่กว่าไอตัววัดนี่อีกอะ20 เซนประมาณเนี้ยทุกคนประมาณ1อันเนี้ย เนี่ย 20 เซนนี่คือแบบต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับ ต้นเล็กๆแค่นี้ก็ประมาณ 10 เซนนะครับ 10 เซน 9 เซน 10 เซน แต่ถ้าเป็นต้นหัวใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้เดี๋ยวต้องหามาให้ได้ เอามาให้ดูให้ได้นะ ต้องหามาให้ดูให้ได้ ตอนนี้เริ่มหัวเล็กไปก่อนเนาะ นี่ number one นะครับ super bar number one จำเบอร์จำชื่อไว้ เขาเรียก number one เป็นตัว number one ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปแกะต่อนะครับ อันต่อไปรับรองทุกคนต้องว้าวแน่นอน ไม่รู้ว้าวหรือเปล่าแหละ แต่คือต้องว้าวนะ <laughs> ว้าวไม่รู้แต่คือต้องบังคับให้ว้าว เฮ้ย มันก็เกิน 2 3 4 งงอะทำไมมันมีเกินมา อันนี้อะไรวะ แกะดู โอ้ เห็นรากแล้ว เห็นราก เห็นรากแล้ว ราก <laughs> อันนี้ก็ใหญ่ แกะเล็กก่อน แกะเล็กก่อน <laughs> สนุกเขาแหละ สนุกเขาแหละ เฮ้ย หรือว่านี่คือซุปเปอร์บาร์ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้อิลูซามุ โอ้ ต้นใหญ่จัง อันนี้มาเก็บนะคะ ไม่ได้ขาย เห็นว่ามันใหญ่ก็เลยเอามาเก็บ โอ้โห ใหญ่มาก อิลูซามุ โคนซุปเปอร์ครับตัวนี้ ไม่ค่อยสวยมาก แต่มันใหญ่ ก็เลยเอามาเก็บ มีหน่อรอบเลยดูดิ มีหน่อเต็มเลย นี่ เห็นไหม เป็นตัวซุปเปอร์ครับ ตัวซุปเปอร์ ทรงไม่ค่อยสวยมาก เดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้มันสวย อิลูซามุ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งต้องว้าวแน่นอน อีกต้นหนึ่งว้าวหนักมาก หนักแบบหนักจริงๆ หนักแบบโคตรหนักอะ มาเดี๋ยวให้ดูกอใหญ่ เฮ้ยตื่นเต้น คือกอนี้เห็นในรูปแต่ว่ายังไม่เคยเห็นของจริง แต่วันนี้ก็คือแกะของจริง แต่ถ้าดูจากปริมาณในการที่แบบว่าแกะแล้วอ่ะมันต้องใหญ่อ่ะ ขอเอาลังออกก่อนเกะกะลูกกระตา นี่ คือมันต้องดีนะ ค่อยๆแกะ <laughs> ทุกคนต้องอย่าพลาดนะคลิปนี้ เพราะว่ากอนี้อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆว่า คืออยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันสวยแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบ ถามว่าหายากไหมมันก็หายากแหละ แต่จะได้ฟอร์มดีขนาดนี้ สีได้ประมาณนี้อะไรเงี้ย มันก็ระดับหนึ่ง ความยากระดับหนึ่ง ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ให้ดู เอาอะไรขึ้นมารองดีกว่า เดี๋ยวน้องช้ำเนี่ย เป็นห่วง กระแดะเนาะ <laughs> นุ่มๆลูกนุ่มๆ ได้ยินเสียงวัวร้องไหมฝนตกแล้วเจ้าของเขาไม่ยอมเอาวัวเข้าไว้ในที่ร่มอ่ะ มันคงหนาวอ่ะน่าเอ็นดูมากเลย วัวอยู่กลางทุ่งนาครับ เห็นรากแล้วแบบตกใจ เห็นต้นจะตกใจยิ่งกว่า มันหยุดพูดไม่ได้จริงๆเลยนะคือมันสนุกมันเพลิน อย่ารำคาญกันนะครับ มันสนุกจริง โอ้ยเจ็บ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 ก็ยอมแล้ววะงานนี้ รากโอเคอยู่นะ เริ่มตำมือ ทุกคนคงเห็นแบบแวบๆแล้วแหละ <laughs> แล้วก็แกะเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนคงเห็นว่ามันคือทึบ มันคือแคนดิด้าครับแคนดิด้าโรเซ่ ให้ดูนะว่ามันแดงขนาดไหนฮึบเป็นไงสวยไหม สีชมพูแคนดิด้าโรเซ่สวยมาก คือกว่าจะได้กอใหญ่ขนาดนี้มันสวยมากแล้วแบบมันกลมมากครับทุกคนนี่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 โอ้ยฟินเดี๋ยวให้ดูแบบย้อนแสงดีกว่าคือในกล้องกับของจริงอะสีมันจะไม่เหมือนกันคือของจริงสีมันเข้มกว่าในกล้องนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบย้อนแสงนะครับ นี่ครูโอ้โหแดงมาก สวยอะ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนกลางวันให้ดูดีกว่า โอ้ยอลัง อยากนอนตรงนี้อะ <laughs> แคนดิด้านะครับโรเซ่โอ้ยสวยสวยสวย ดีใจอะที่ได้กอนี้มา ไปเดี๋ยวเราพาไปเทียบกันนะครับว่า กับแคนดิด้าที่เรามีอยู่แล้วกับไอ้ต้นนี้อันไหนแดงกว่า ฮะ อันนี้กอนี้กับกอนี้มันก็ไม่ได้แดงนะ อันข้างๆมันจะออกเหลืองแดงนิดๆแต่อันนี้คือแดงชมพูเลยอะกับกอเดิมนะครับกอเดิมนี่ใกล้เคียงใกล้เคียง อยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะครับถ้าเกิดให้น้ำเยอะมันก็ไม่ค่อยแดง อันนี้ก็ ใกล้เคียงแต่จริงๆกอนั้นมันแดงนะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็คือโดนน้ำเยอะให้น้ำเยอะอันนี้ก็ แดงอยู่นะกับอันนี้ แต่มีอันนี้ที่แดงสุดปกติในบ้านนะครับจะมีต้นนี้ที่แดงสุด เฮ้ยมันแดงกว่าต้นที่อยู่ที่บ้านอ่ะ <laughs> คือใครที่เป็นสาวกแคนดิด้าโรเซ่อ่ะจะต้องชอบกอนี้มากๆนะครับ โอ้ยดีอ่ะฟิน เนี่ยดูดีออกชมพูเลยเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนกลางวันให้ดูอีกทีดีกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ตรงที่ว่าแบบมันเป็นแสงกลางคืนอะเนาะแต่ว่าเรามาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าปอกสั่งต้นนี้มาราคาก็10,000 กว่าบาทนะครับหมื่นปลายๆนะหมื่นปลายๆหลายๆคนคงอยากรู้ราคานะครับนี่ ต้นไม้10,000 กว่าบาทซื้อไปได้ไงใช่ไหมคือคนถ้ามันชอบมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มาปิดกั้นหรอกครับ เนาะ น่ารัก โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปปลูกต้นนี้กันเนาะวันพรุ่งนี้แต่จะปลูกต้นอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่จะแยกเป็นคนละคลิปกันโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับแกะกล่องกันสนุกสนานนะครับอย่าคิดอะไรมากนะขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมยังไงก็ฝากกดถูกใจไม่ใช่สิ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับนะไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับอายเขา <laughs> เหมือนเด็กเห่อของเล่นนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ